สวัสดีนะคะท่านผู้ชมเรือขนดินมา มองดูไกลๆเป็นดินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆ จะดินหรือจะทราย บรรทุกแป้มาเลย
ใหญ่
ของสีดำๆ วิ่งมาจากป่าโมกอ่างทองนะคะ ในแม่น้ำเจ้าพระยาดูกระแสน้ำด้วยค่ะน้ำแดงแป๊ด น้ำเหนือยังลงอยู่นะคะ นี่เดือนมิถุนายนนะคะท่านผู้ชม ปี 2568 วิ่งตามกระแสน้ำค่ะ ไม่ได้ทวน
ได้กันที่นู่นอ่ะ
เป๋เลย ดึงให้เป๋ไป ดูเรือลากจูงด้วยนะคะ
ได้ไม่รัก เอาไปได้ไม่รัก
เป๋แล้ว เป๋แล้ว
แบบซี่ขวดเดียว
เขาบอกหนูนั่งสบายแล้วนะ
เอาที่ป่าแบบซี่ขวดเดียวเดี๋ยวพี่รักมาเขาเลยแล้วเนี่ย
นั่งเขาสบายแล้ว
นั่งบีบให้
อ๋อ มีเป็น
อย่าไปยุ่งยิ่งใจเขา
ทรายท่านผู้ชมเป็นทราย เรือโป๊ะขนาดใหญ่ของสำหรับการขนทรายนะคะ สี่เรือโป๊ะ
พรุ่งนี้วันเกิดเขาด้วย
บอกเมื่อวานดูเพื่อน ยังง่วง สารยิ่งไม่ดีเล่นไม่ดี นี่ไปสอบ
จะไปขึ้นดินขึ้นทรายที่อำเภอที่จังหวัดนนทบุรีท่านผู้ชม ไม่ใช่อำเภอ ไปขึ้นดินขึ้นทรายที่นนทบุรี แถวนั้นมีท่าเอาดินเอาทรายขึ้นเยอะมาก ตักจากเรือขึ้นรถบรรทุกต่อไป
วันเกิดแม่ต้องแจกโต๊ะไว้นะไม่แจกไว้ ได้ แกะ
ฝรั่งคอยปรับเชือกนะคะ
ใจก็ไม่ผิดนะเอาเมียมา ยกขึ้นรถไฟ แม่เขาไปซื้อของยก
ที่มีเรือต่งท้ายนะคะท่านผู้ชม น้ำระดับนี้ไม่ต้องใช้เรือต่งท้าย ถ้าน้ำหลากน้ำแรงๆ จะใช้เรือต่งท้ายช่วยนะคะ ลากลำพังเลยสี่เรือโป๊ะ โดยพี่กัปตันหุ่นเรือลากลำเดียวเลยยาวๆมาจากประมุอ่างทอง ผ่านอยุธยาแล้วก็จะไปผ่านปทุมธานี ถึงนนทบุรีต่อไป เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ
ดื้อรบกันนี่หยุดปล่อยให้มีอีกคนหนึ่งสามคนให้วุ่นวาย้ไอ้โต้งวิ่งกันไม่ไหวเลย
โอ แค่นี้ประสาท ประสาทจะเสียตาย
จะจับพี่โตหรือจับพี่เล็กพี่รามพี่กองอะไรกัน
ไปแล้วนะคะ